ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทนะในคลิปนี้จะทำการถอนเงินให้ดูทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ใครสนใจในการหารายได้เสริมในส่วนของ TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปกันเลยโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเข้าใช้งานทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อในคลิปได้นะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นั่นเองนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า iSay นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีไม่เสียเงินนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นนะครับก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยพอเราสมัครเสร็จนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมากรอกข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ก่อนนะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวต่างๆเลยนะครับในส่วนของข้อมูลทั่วไปแล้วก็เป็นข้อมูลการบริโภคนะครับทั้งสองหัวข้อเลยเนาะอยากจะให้ทุกคนกรอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับพอเรากรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดสามเมนูมีหน้าหลักคะแนนคงเหลือและก็การใช้คะแนนในการแลกเปลี่ยนรางวัลนะครับการทำเงินของแอปนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองวิธีนะครับหนึ่งคือการทำแบบสำรวจนะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับแบบสำรวจเนี่ยเมื่อเราสมัครครั้งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มีงานเข้ามาให้เราทำเนาะเราต้องรองานจากทางแอปส่งเข้ามาให้ก่อนเราสามารถตรวจสอบงานนะครับในแอปได้หรือว่าจะดูผ่านอีเมลก็ได้นะครับผมอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนและก็วิธีที่สองนะครับที่เราจะได้รับคะแนนก็กดมาตรงสามขีดตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าเชิญเพื่อนนะการเชิญเพื่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมเราจะทำการเชิญหรือไม่ทำการเชิญก็สามารถถอนเงินได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำหรือว่าไม่ทำสำหรับตรงนี้นะครับแอปนี้เนี่ยไม่มีการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะเพราะว่าเป็นการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถไปค้นหาชื่อแอปนะครับในการดาวน์โหลดได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านลิงก์แนะนำก็ได้นะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่สามร้อยคะแนนต่อหนึ่งคนเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางโดยการแชร์ลิงก์ตรงนี้ออกไปนั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนคงเหลือนะครับคะแนนคงเหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดูว่าคะแนนที่เราได้รับมาเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินให้เราดูด้วยนั่นเองเนาะต่อมาเรามาดูที่การแลกคะแนนนะครับรางวัลนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีหัวข้อด้านบนนะครับเป็นบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็บริจาคเพื่อการกุศลเนาะแล้วก็การเติมเงินนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเติมเงินโดยการอ่ะเลือกในเครือข่ายที่เราต้องการเติม เอ เอส ดี Track to Move H นะครับ ห้ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับถ้าเราต้องการแลกรางวัลเป็นในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยเราก็มาเลือกที่บัตรของขวัญนะครับนี่ครับบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็กดไปที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับถ้าของใครยังไม่ขึ้นเนี่ยก็ต้องรอก่อนเนาะเพราะว่าอาจจะหมดนะครับเพราะว่ามีขีดจำกัดนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยแลก True Money Wallet ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับในการแลกรางวัล True Money Wallet นะครับใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ดาวนะผมมี สองพันห้าร้อยสามสิบ ดาวนะครับสามารถกดแลกหนึ่งร้อย บาทได้เลยนะครับนะครับหนึ่งร้อยนะแล้วก็กดแลกได้เลยนะครับแต่ถ้าเราจะแลกในส่วนของสองร้อย บาทก็กดแลกสองครั้งได้เลยนะครับตามความถนัดของเราเองว่าเราจะแลกกี่ครั้งมีกี่คะแนนแล้วก็แลกได้เลยนะครับวิธีการแลกนะครับก็กดแลกรางวัลตรงนี้นะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เรายืนยันออเดอร์นะครับก็คือการพิมพ์ชื่อจริงนามสกุลจริงลงไปเป็นภาษาไทยได้เลยจากนั้นเนี่ยก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยืนยันคำตอบนะครับโอเคนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับขอบคุณสำหรับคำสั่งนี้นะครับคุณจะได้รับการยืนยันทางอีเมลเร็วๆนี้นะครับกดตกลงได้เลยอันนี้คือการแลกเงินของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมาเลยตอนนี้เนี่ยคะแนนเนี่ยเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ คะแนนถ้าเราต้องการแลกอีกเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับพอเราได้รับข้อความการยืนยันนะครับก็ให้เราเนี่ยเข้ามาในส่วนของอีเมลของเรานะครับพอเราเข้ามาที่อีเมลนะครับเราก็จะได้รับข้อความจากทางแอปเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ iSay นะครับบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ของคุณนะครับมาถึงแล้วเนาะแล้วก็กดเข้าไปนะครับใช้เวลาแลกไม่นานนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของรางวัล True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทที่เราทำการกดแลกมาเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างในการแลกรางวัลนะพอเราแลกมาเสร็จแล้วนะครับกรุณานะครับอย่าลบอีเมลนี้คุณต้องใช้ข้อมูลด้านล่างนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินรางวัล True Money Wallet เงินที่เราแลกไปเนี่ยจะยังไม่เข้า True Money Wallet ทันทีนะครับเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการกดเติมเงินผ่านลิงก์ True Money Wallet ตรงนี้ได้เลยในการใช้สิทธิ์ในการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับไม่สามารถทำรายการได้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าของทุกวันนะครับถ้าเราต้องการเติมเงินเข้า True Money Wallet เนี่ยก็ให้เราเติมก่อนเที่ยงคืนหรือว่าหลังจากหกโมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับวิธีการเติมเงินนะครับเขามีวิธีการบอกนะก็คือกดนะครับปุ่มเติมเงินนะครับใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณต้องการเติมเงินก็คือให้เราเนี่ยใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับวิธีการเติมก็ง่ายๆแค่นี้เลยกดตรงลิงก์สีฟ้านะครับแล้วก็เปิดผ่านตัว Google ขึ้นมานะพอเราเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอสักครู่นะครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของรางวัล True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อย บาทเนาะตามราคาที่เราได้แลกไปแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้ได้เลยวิธีการเติมเนี่ยก็กดเติมปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะเป็นเบอร์ของ True Money Wallet นะครับแล้วก็ใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปเราจะใช้เบอร์ Wallet ของใครแล้วก็ใช้ลงไปได้เลยนะครับพิมพ์ให้ครบสิบตัวนะทั้งสองช่องต้องเหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับกดเติมเงินได้เลยนะโอเคนะครับพอเรากดเติมเงินเนี่ยปุ่มเติมเงินเนี่ยมันก็จะหายไปทันทีนะครับแล้วก็เงินที่เราเติมไปเนี่ยมันก็จะเข้า True Money Wallet ทันทีเลยตรงนี้เนี่ยก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับเติมเงินสำเร็จหนึ่งร้อยบาทนะครับก็เรียบร้อยพอเรากดเติมเงินเนี่ยเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเราทันที ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเงินที่เราเติมไปเนี่ยเข้าหรือเปล่าเราก็เข้าไปเช็คในบัญชี Wallet ของเราได้เลยนะพอเราเข้ามาที่ TrueMoney Wallet นะครับก็มากดตรงรายการได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีรายการเงินเข้าล่าสุดนะครับก็คือยอดนี้เลยนะอันนี้คือยอดล่าสุดที่เข้ามานะครับวันที่สี่มิถุนายนนะครับหนึ่งร้อยบาทอันนี้คือยอดล่าสุดที่เราเติมไปนะครับเวลาสามทุ่มนะยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับได้เงินจริงแน่นอนใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดลองสมัครเล่นดูได้เล่นฟรีนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับในการถอนเงินนะครับจะถอนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทในคลิปนี้เลยนะครับการถอนเงินนะครับเราสามารถใช้เวลาถอนเนี่ยหนึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของรางวัล TrueMoney Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทเนาะตามราคาที่เราได้แลกไปแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้ได้เลยวิธีการเติมเนี่ยก็กดเติมปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะเป็นเบอร์ของ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ใส่เบอร์ของ TrueMoney Wallet ลงไปเราจะใช้เบอร์ Wallet ของใครแล้วก็ใช้ลงไปได้เลยนะครับพิมพ์ให้ครบสิบตัวนะทั้งสองช่องต้องเหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับกดเติมเงินได้เลยนะโอเคนะครับพอเรากดเติมเงินเนี่ยปุ่มเติมเงินเนี่ยมันก็จะหายไปทันทีนะครับแล้วก็เงินที่เราเติมไปเนี่ยมันก็จะเข้า TrueMoney Wallet ทันทีเลยตรงนี้เนี่ยก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับเติมเงินสำเร็จหนึ่งร้อยบาทนะครับก็เรียบร้อยพอเรากดเติมเงินเนี่ยเงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet ของเราทันทีถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเงินที่เราเติมไปเนี่ยเข้าหรือเปล่าเราก็เข้าไปเช็คในบัญชี Wallet ของเราได้เลยนะ